นะคะมีหมายเลขกำกับนะคะถ้าทุกท่าน ตัวแผนที่นี้นะคะ ท่านนะคะตอนที่ลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบสามนาทีนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มการประชุมนะคะในเวลา เก้าโมงยี่สิบนะคะ เพื่อความใกล้ชิดนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะคะ
จนเกินศักยภาพการระบายน้ำของคลองดังกล่าว และช่วงออกสู่ทะเลเกิดสภาวะน้ำทะเลหนุนทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าสู่พื้นที่อำเภอสวีและพื้นที่ในลุ่มน้ำย่อยสวี
นะคะในส่วนของการประสบ อุทกภัยในพื้นที่อยู่เป็นประจำทุกปีนะคะมีปัญหานะคะเกิดขึ้นนะคะสองปัญหาดังกล่าวนะคะในส่วนของการประชุมในวันอุทกภัยและก็การพัฒนาแหล่งน้ำนะคะในลุ่มน้ำคลองสวีจังหวัดชุมพรแล้วก็มีรูปแบบที่เหมาะสมนะคะในการที่จะพัฒนาแหล่งน้ำและก็นะคะกรมชลประทานจึงจัดให้มีการประชุมกลุ่มย่อยนะคะในวันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะเพื่อ
นะคะ ถ้าจะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีเปิดการประชุมจาก ท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานการปกครองนะคะลานะคะวิศวกรโยธาชำนาญการนะคะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานค่ะเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณนนลภัสชูสอนนะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองครับกระผมนายวิสิทธิ์เกษรมาลานะครับ ในนามของกรมชลประทานนะครับและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาขอ
ค่ะเรียนคุณวิสิทธิ์เกษรมาลานะคะ ผู้แทนกรมชลประทาน หัวหน้าส่วนราชการนะคะหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษานะคะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทน ภาคองค์กรเอกชน การบรรเทาอุทกภัยอำเภอสวีจังหวัดชุมพร และก็ขออวยพรให้การประชุมในครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้รับทราบนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในที่แห่งนี้นะครับนะฮะ โครงการศึกษาแผนหลักนะครับและความเหมาะสมการบรรเทาทุกขภัย อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับในคราวนี้ก็เป็นการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สองแล้วนะครับนะ ครับซึ่งก็เป็นการนำเสนอนะครับความก้าวหน้า นะฮะของการศึกษานะครับ นะซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการประชุมกลุ่มย่อยที่สองนะครับเวทีที่หนึ่งนะครับซึ่งก็ จัดณเวทีที่โรงเรียนสวีโดยใช้ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับมาศึกษาว่าลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไรไม่ว่าความกดอากาศนะครับบริเวณพื้นที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของลุ่มน้ำนะครับนี่คือเป็นอัตราการให้น้ำของน้ำท่านะครับนะครับส่วนการศึกษาเรื่องน้ำนองนะครับก็จะศึกษาว่า ลักษณะน้ำนองที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีปริมาณเท่าไหร่นะฮะช่วงเวลาที่เกิดน้ำนองเนี่ยสูงสุดจะมีเท่าไหร่นะครับก็จะนำไปเพื่อศึกษาลักษณะของอาคารใช้ประโยชน์ที่ดินครับก็มีการศึกษาว่าตั้งแต่ปีหกปีสี่สามจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยลักษณะการใช้ที่ดินก็เปลี่ยนไปนะครับลักษณะของพื้นที่ป่าก็จะลดลงนะครับมีพื้นที่การเกษตรเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเห็นว่าในช่วงปีสี่สามนะครับพื้นที่ป่า ลักษณะของ พื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาตินะครับทางด้านทิศใต้นี่ก็มีป่าสงวนป่าเขาตังอานะครับและป่าคลองโคนนะครับประกาศเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับในพื้นที่ลุ่มน้ำคลองสวีนี้นะครับลักษณะ พื้นที่ชั้นว่าลุ่มน้ำอีกอันนึงก็จะเป็นตัวกำหนดว่าแต่ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านสิ่งแวดล้อมครับก็จะเห็นว่าถ้าโครงการไหนมีผลกระทบต่อพื้นที่ชุ่มน้ำอุทยานแห่งชาตินะครับสัตว์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับชั้นควบลุ่มน้ำก็จะ มีผลกระทบนะครับด้านนี้ให้ความสำคัญมากนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านสังคมครับก็จะเปรียบเทียบ